เอ้าคุยด้วยไม่รู้จักกันเหรอเรา คุยด้วยก็ไม่รู้จักกัน
เอามาลูก
ใส่แมสใส่
ดม
แล้วเป็นหมี
อืม
แค่แม่มัน
ใช่ เดินไปเลยค่ะ เดินไปเลย
เอามอเตอร์ไซค์
มอไซค์กลับไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปโบกเรียกมอไซค์ค่ะ เดินไปเลย เดินระวังรถด้วย อย่าเดินกลางถนน เดินริมๆเหมือนเพื่อนน่ะ นู่นเดินตรงไป
ทำไมเขาลงคนเดียว
เขาหาแม่ไม่เจอ เอาเพื่อนหาแม่ไม่เจองง เอาไป เอาจูงมือ
ตลกอ่ะ
จะต้องตลกอ่ะ เดี๋ยวเราใส่หมวกก่อน หยุดใส่หมวกก่อนแดดร้อน
ป้ายไม่หลุด
ป้ายอะไรหลุดคะ อ๋อ ไม่เป็นไร ป้ายกระเป๋าแม่เขียนชื่อไว้ข้างในแล้วค่ะ เอามาเดี๋ยวแม่ใส่ แม่หยิบหมวกให้อ่ะ วันนี้มีการบ้านไหมคะ ค่ะ ค่ะ หมวกค่ะ ใส่แล้วมาหันหลังมาแม่รูดซิปก่อน เรียบร้อยยังคะ รูดยัง รูดคางยัง รูดคางยัง รูดคาง
บายบาย
เออ บายบาย รูดคาง
ลองด้วยมันนามา
อ่ะ รูดเสร็จยัง
ไม่รู้ไปยังไง เมื่อกี้พี่สวัสดีคุณครูด้วย
ค่ะ โอเค ไป
อุ้ย ขายาว ขายาวพวกเขากินข้าวเยอะ
หนูกินข้าวเยอะไหมล่ะ
ข้าวเยอะ